ผมอยากทานหม้อไฟครับ
อืม อืม <laughs> คิดทำไมคิดเหมือนกันอยากกินหม้อไฟเหมือนกันเพราะว่าเห็นบอกว่าชาวจีนบอกว่าหม้อไฟเนี่ยเป็นอาหารที่แบบว่า
ใช่ครับ
ฮิตมาก
อ่าใช่หม้อไฟหม่าล่า
เออเรียกว่าฮิตมาก ใช่อยากไปกิน
แบบเผ็ดลิ้นชา
ใช่แบบต้นตำรับนะอยากไปลองกินบ้าง ย้อนไปในวัยเด็กเหรอมันอยู่คนละจังหวัดด้วยเนาะ ถ้า ก็ถ้าย้อนกลับไปถ้าได้มาเจอกันมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆครับที่ได้รู้จักกันตอนนั้นพอมาทำงานด้วยกันก็จะมี moment ที่แบบว่าเฮ้ยพี่นี่เราเคยเจอกันตอนเด็กๆไงมาแข่งกีฬาแบบมาเล่นแข่งทักษะวิชาการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ
ถ้าเป็นผมเหรอ
ผมว่าไม่ <laughs> ผมพี่ผมไม่
ผมว่ารู้จักกันตอนเนี้ยดีแล้ว
<laughs> ว่าแล้วไง
ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนอาจจะ ผมรู้สึกว่าปัจจุบันมันดีที่สุดแล้วอะ
อืม
อืมถ้ารู้จักกันตั้งแต่เด็กเจอกันมันอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยไม่แน่อาจจะมาเจอกันก็ได้ โลกมันกลม
ก็ด้วยความที่มันไม่แน่ไงแต่ปัจจุบันมันคือสิ่งที่แน่ที่สุด
เออ
ก็เลยชอบที่ปัจจุบันมันเป็นปัจจุบันอะดีที่สุดแล้ว
อืม
คมกริบ
สุดยอดครับเฉียบมากครับ
เฉียบ
เฉียบครับ เป็นเพื่อนแบบไหนกับอีกฝ่ายถ้าย้อนไปเหรอ
หมายถึงถ้าย้อนไปเหรอครับ เฮ้ย
โอ้จริงๆมันก็แบบไม่รู้มันต้องอยู่ที่เหตุการณ์นั้นว่ามันเจอกันในเหตุการณ์แบบไหนไง
ถ้าถามผมเหรอ ถ้ารู้จักกันก่อนนะ แจมคงโดนหนักกว่านี้
เออเพราะมันเคยรู้จักกันมาก่อนไง
เออแล้วตัวผมเองที่เมื่อก่อนกับเพื่อน มันก็จะหนักกว่านี้ไง
อือหือ ตอนเด็กๆเนาะ ด้วยความตอนเด็กไม่ผมอาจจะเป็นคนที่แบบ
เออ
อ่อนโยนกว่านี้ก็ได้เพราะผมอยู่กับพี่ไงผมอาจจะไม่ได้ไปเจอแบบเพื่อนที่แข็งแข็งกระด้างกระด้างที่แบบเจอกันมาตลอดชีวิตไงเอามีเพื่อนที่แบบว่าเอ้ยมีความอ่อนโยนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เราไม่คิดจะโตเองบ้าง
เอามันก็ต้องแบบมีสิ่งแวดล้อมมีสังคมรอบข้างที่มันทำให้เราเป็นคนแบบนั้นไง
เราไม่คิดจะเป็นจากตัวเองเหรอ
โอ้โหยากเพราะว่าสังคมรอบข้างมันเป็นบังคับให้เป็นแบบนั้น
อ่ะคุณโทษสังคมนี่
เออโทษไม่โทษสังคมแต่ว่าเราบอกว่าสังคม
คุณไม่โทษตัวเองนี่ คุณไอ้นี่คุณโทษสังคมอ่ะคุณโทษสังคมไงคุณไม่โทษตัวเองไง
เออเปลี่ยนจากตัวเองก็ได้เปลี่ยนตัวเองก็ได้
จบ
เออ
เห็นไหมครับชนะ แค่นั้นแหละ
ต้องให้รางวัลครับ ประทับใจไม่รู้ลืมหรือทำอะไรไม่
ขอค่ะขอกินขอข้าวกินเก่ง
ขอคำทำ เออ อะไรครับ
ขอเก่ง ขอทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก
ขออะไรครับ
เป็นสิ่งที่ประทับใจไม่รู้ลืมเพราะว่าแบงค์ลูกอม
<laughs>
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาว
เหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมเป็นทุกอย่างให้แล้ว
ครับ
นึกอะไรไม่ออกขอพี่ฟิล์ม
ครับ
ครับ
ครับผมสำหรับผม
เป็นสิ่งที่ประทับใจผมจะประทับใจจะจำไปจนวันตายจะไม่มีวันลืมเลย
ครับผมโอ้โหแบบผมดีโชคดีโชคดีที่ไปอยู่ในความทรงจำพี่มากเลยครับ
ดีป่ะ เออดีป่ะ
ครับผมผมก็เหมือนพี่เลยผมก็ดีใจแล้วก็ประทับใจที่พี่เขาให้เรา ให้โอ้ยจำได้เลยตอนที่แบบผมป่วยอยู่บนรถตู้ตอนนั้นที่ไปงานอีเวนต์ด้วยกันครั้งแรกอะ
เออ
ผมยืม
เปล่าพี่กลัวติด
ไม่ตอนนั้นมันยังไม่มีโควิดเอ้ยมีแล้วตอนนั้นมีแล้ว
ปีที่แล้วเองครับน้องครับโอ้
เออพี่แล้วเอง นั่นแหละแล้วแบบว่าผมก็หนาวใช่ไหมผมก็
ฮัลโหลฮัลโหลความจำอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหล
อยู่นู่นถอดไว้ข้างบน
ครับ
นั่นแหละก็จริงๆพี่ฟิล์มก็ให้ยืมเสื้อมาห่มอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวไปไม่คิดว่าตัวเองจะไข้หนักไข้ขึ้นหนักขนาดนั้นเงี้ย
คือเป็นคนที่ ไม่เตรียมอะไรเลยครับ
<coughs> ไม่คิดว่าจะเป็นตอนนั้น
เพราะเป็นคนไม่เตรียมอะไรไง
นะฮะ
คือเราคุณไม่ plan อะไรในชีวิตเลยว่าคุณไปแบตจะหมดคุณไปนั่นคุณจะต้องใช้ไอ้นั่นไอ้นี่
อืม
อืม
ผมมีพี่ไง
พี่พึ่งอะไรเองได้บ้าง
<laughs> เอาหน้าสักวัน
สักวันเมื่อไหร่
สักวันสักวันก็คือสักวัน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 